สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้หนูก็มาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าเกมนะคะ ตอนนี้หนูกำลัง stream อยู่ที่ช่องนะคะเพจ Facebook นะคะ Yoshitake ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่อยากดู stream หนูสดๆเลยส่วนมากจะเล่นเกม Apex Legends นะคะ แล้วก็ใครอยากจะถามนะคะ เรื่องของเกม Idle นะคะ สามารถเข้ามาถามได้ที่เพจสดๆเลยหนูจะ stream เวลาประมาณหกโมงนะคะถึงสามทุ่มนะคะ มาเจอกันได้ทุกวันเลยนะคะ ที่เพจ Facebook Yoshitake นะคะ หรือว่าโยชิเทนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อีกครั้งหนึ่งขอฝากเพจหนูด้วยนะคะ กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่องโยชิเทคอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่ซี่ซึ่งตอนนี้มันคงไม่ใหม่แล้วสำหรับใครบางคนที่เคยเล่นนะคะ แต่ก็มันใหม่สำหรับหนูมากๆนะคะ ยังไม่เคยเล่นเลยนะคะ Idle Barber Shop Tycoon นะคะ เป็นเกมของ Codex Game เป็นค่ายเกมลูกรักของหนูนั่นเองนะคะ เรามาดูกัน สวัสดี อันนี้คืออ่าร้านตัดผมของคุณปู่ฉันเองนะ ชื่อไม้แฟตค่ะ <laughs> นามสกุลแบบว่ารู้เลยว่าเป็นนักตัดผมอะไรเงี้ย ที่นี่อ่ะมันว่างเปล่ามาก ฉันจำได้ว่ามีที่มีของเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าก็ดีแล้วแหละสำหรับการเริ่มต้นนะ อืม โอเค เรามาทำที่ที่นี่ให้มันดีขึ้นดีกว่านะ โอเค ดูเป็นเรื่องราวนะคะ มันมันมันไม่เหมือนเกมอื่น เกม idle อื่นของ Codex Game มันดูมีเรื่องราวนิดนึงนะคะ โอ้ ลูกค้าคนแรก เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ ผมยุ่งมาเชียร์ โอเค เราได้ลูกค้าคนแรกแล้วนะคะ เขาเห็นไฟร้านเปิดอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะคะว่าเปิดไหม โอเคเอาแน่เปิดแน่นอนครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลย มีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวคือไม่มีอะไรเลย Congratulations คุณได้เปิดร้านของคุณแล้วนี่กลายเป็นร้านของเราแล้วนะ ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยจะมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะมาตัดผมแล้วก็ตัดโกนหนวดด้วยนะคะ ร้านตัดผมผู้ชายเขาจะไม่ได้ตัดผมเดี๋ยวจะมีบริการโกนหนวดด้วยบางร้านมีแบบแค่หูให้ด้วยนะคะ แบบสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้ามาเยอะขึ้น แล้วทำให้เราได้เงินแล้วก็ได้ population นี่คล้ายเป็นว่าดาวนะคะ ได้ดาวนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเคจะเป็นยังไงอยากรู้จังนะคะ โอเคลูกคุณลูกค้ามาเลยครับ โอ้ผมอยากได้สีผมสีน้ำตาลแล้วก็โกนหนวดด้วยนะครับ ก็ได้แล้วครับคุณลูกค้า นั่งเลยครับ มีเก้าอี้ตัวเดียวนั่งตรงนั้นแหละครับ โอเค นี่อ้าวก็มีลูกค้าเข้ามาใหม่นะคะ นี่คุณพี่น่าจะมาโกนหนวดนะเนี่ย โอเค เสร็จแล้วครับผม ผมกำลังโกนหนวดลูกค้ารอสักครู่นะคะ มีอยู่คนเดียวเก้าอี้เดียวเท่านั้นแหละแหละ ก็ดูดีนะคะ ก็สมกับเป็น Codex Game นะคะเอ่อ interface รูปร่างก็คล้ายๆเดิมนะ โอเค คิดเงินนะคะผม สามร้อยห้าสิบ ดอลนะคะ โคตรแพงเลย ถ้าโกนหนวดร้อยเดียวครับ โอเค ผมมาโกนหนวดเหมือนกันครับร้อยเดียวใช่ไหม โอเค โอเค วันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีมากนะคะ มีลูกค้าเข้ามาเยอะเลย ฉันรักงานนี้มาก แต่ว่าฉันโคตรจะเหนื่อยเลยเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวนะ เราตัดไปแค่สี่คน โอเค ก็เยอะนะคะสำหรับร้านตัดผมนะ โอเค ฉันน่า ฉัน ฉันว่าฉันจะพักสักหน่อยนะ พักงั้นเหรอ นั่งตรงนี้เหรอ เดี๋ยวโอ้ แครก โอ้ช ไม่นะ เก้าอี้มันพังแล้วเนี่ย ไม่มีเตียงฉันต้องมานั่งเก้าอี้นอน แต่มันดันพังซะแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่นะ มีแค่อยู่ตัวเดียวเนี่ย ฉันต้องหาวิธีแก้ไขซะละ เขามี friend นะคะ เขามีเพื่อน แล้วก็เพื่อนคนนี้นะคะ ก็จะมาซ่อมให้นะคะ เราคงต้องแบบว่าอัปเกรดอ่ะ ใช่ใช่ มีให้เลือกสามอันเหรอ แค่สามอันเหรอ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลเข้ม สำหรับหนู หนูชอบแบบนี้สุดมากเลยนะคะ ชอบเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกนะ เลือกแบบนี้เลย แล้วน่าจะเป็นเลือกด้วยธีมร้านเราด้วยแหละนะคะ โอเค ต้องจ่ายเงินไหมอ่ะ ไม่ต้องจ่ายเหรอ แล้วนะคะ มาดู gameplay กันต่อนะคะ เขามีอะไรบ้างนะคะ มีการอัปเกรดเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเป็นงานด้วยนะ แล้วก็มีให้เลือกนะคะ ตัดผมกับตัดหนวด <laughs> ตัดตัดหนวดอีกแล้ว อัปเกรดนะคะ เจล อ๋อ มีการใส่เจลด้วยนะคะ อัปเกรด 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 โอเค เลเวลมันก็จะเพิ่มนะคะ ถ้ายิ่งได้เลเวลเพิ่มก็จะได้เงินเพิ่มนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้กรรไกร อู้ นะคะ เป็นการปลดล็อกทรงผมค่ะ อ๋อ อ๋อ มีตัดแบบนี้ด้วย มีตัดผมให้ยาวขึ้นด้วยนะคะ <laughs> เออแล้วก็มีทั้งผม แล้วก็มีทั้งหนวดนะคะ อันนี้เราไม่ได้เลือกให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าจะเลือกเองนะคะ การปลดล็อกเหมือนกับว่าทำแบบเหมือนความสามารถของคนตัดอะไรเงี้ย ฉันตัดทรงนี้ได้นะ อะไรเงี้ย ลูกค้าเขาก็จะเลือกค่ะว่าจะตัดทรงไหน ประมาณนี้นะคะ หนูว่า ตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงกลางคล้ายๆว่าถ้ากดแล้วก็จะทำให้ทำงานเร็วขึ้นนะคะ วันหนึ่งเราอาจจะได้ลูกค้า สามสี่ คน แต่ว่าถ้ากดตรงนี้จะได้เพิ่มก็ได้นะคะ เหมือนเป็นการขยันกดกดนั่นเองนะคะ แต่เกมนี้มันแปลกๆกว่าเกมอื่นนะคะ เกมอื่นอาจจะแบบไม่ต้องกดแล้วก็ปล่อยให้มันเล่นไปแล้วก็ได้รับเงินของมันเองนะคะ แต่เกมนี้เขาก็มีตัวเลือกให้ เผื่อว่าคนอยากจะแบบว่ากดเล่นๆมันเหมือนเป็นการกดเล่นด้วยนะทุกคนนะคะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นการเพิ่มลูกค้านะคะ เหมือนเกมอื่นนั่นเองนะคะ ก็โอเคนะคะ เป็นการดูโฆษณาเพื่อที่จะได้รับลูกค้าเพิ่มนะคะ ต่อวัน เหมือนร้านมันจะเปิดเป็นรายวันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ หนูมาลองเล่นดูในครั้งแรกก่อนนะคะ สำหรับหนูคิดว่าร้านนี้น่าจะไปได้ไกลนะคะ แต่ถ้ามีอัปเดตมาใหม่หรือว่าหนูเล่นไปนานๆ แล้วมันเอ่ออัปเกรดมากขึ้นนะแล้วหนูจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะคะ อันนี้เป็นเหมือนการรีวิว first view นะคะ การเล่นครั้งแรกแล้วก็มาดูว่ามีระบบอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นเกมที่ น่าสนใจเกมหนึ่งนะคะ เป็นเกมแนวแนวใหม่ๆด้วยนะคะ โคดิเกมก็ <laughs> ยังมีเกมคุณภาพเหมือนเดิมนะคะ ขอชมด้วยจิต ขอชมด้วยใจนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ใครรอคลิปหนูอยู่ก็ <laughs> ขออภัยนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้มานะคะ เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนมารัวๆเลยนะคะ แต่ว่าขอมันแบบว่าใช้เวลาแล้วก็เพิ่มคุณภาพคลิปแล้วกันนะคะ ว่าจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ให้มันดูแบบว่าน่าดูยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย